สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Singha Channel จากผลกระทบของโควิด สิบเก้า ยอดจำหน่ายรถบัสและรถบรรทุกตกลงจากปีก่อนมากกว่า ห้าพัน คัน โดยสรุปยอดขายรวมทุกค่ายจากฝั่งญี่ปุ่น ในปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมามีดังนี้
I'm just an imperfect person in this.
และนี่คือ สี่ สุดยอดรถบรรทุกยอดนิยมที่สุดในประเทศไทย แห่งปี สองพันยี่สิบ ถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด
I'm fine to see a picture of you, it would eat me alive. But now
ฟูโซ
I'm off hardy. I'm just an
บริษัทดัมเลอร์คอมเมอร์เชียลวีฮิเคิลประเทศไทยจำกัด หรือ ดี ซี วี ที ผู้จัดจำหน่ายรถบรรทุกฟูโซ และรถบรรทุก Mercedes-Benz ในประเทศไทยอย่างเป็นทางการ กับยอดขาย สามร้อยสามสิบเก้า คัน ขอแนะนำรุ่นใหญ่สุดเท่าที่ขายในตลาดไทย เอฟ แซด สี่เก้าสองแปด ที ที รถบรรทุกหัวลากขนาดใหญ่ บรรทุกได้สูงสุด สี่สิบเอ็ด ตัน เครื่องยนต์ดีเซล หก สูบ หกจุดสาม ลิตร สองร้อยแปดสิบ แรงม้า นำเทคโนโลยีจาก Mercedes-Benz รุ่น เอ็กซ์ มาใช้ แรงบิดสูงสุด หนึ่งพันหนึ่งร้อย นิวตันเมตร เกียร์จาก Mercedes-Benz เก้า เกียร์เดินหน้า หนึ่ง เกียร์ถอยหลัง รหัส จี หนึ่งสามหนึ่ง ความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระบบเบรกลมล้วน Full Air Brake พร้อมระบบเบรก เอ บี เอส เป็นมาตรฐาน เบรกเครื่องยนต์และเบรกไอเสีย ช่วงล่างเหล็กกันโคลงด้านหน้า ช่วงล่างหลังแบบ V-Rod ระบบล็อกเฟืองท้าย ถังน้ำมัน สามร้อยแปดสิบ ลิตร พร้อมถังเสริม สองร้อย ลิตร น้ำหนักรถเปล่า แปดจุดหก ตัน ราคา สอง ล้านต้นๆ และ ฟูโซ เอฟ เจ สองห้าสองแปด ซี รถบรรทุก สิบ ล้อ ที่บรรทุกได้สูงสุดถึง สิบสาม ตัน กับเครื่องยนต์ สองร้อยแปดสิบ แรงม้า พร้อมระบบเบรก เอ บี เอส เบรกรีทาร์เดอร์ Cruise Control เบาะนั่งถุงลมเพิ่มความสบาย กับราคา สองล้านหกหมื่นเก้าพัน บาท ยู ดี Truck Isuzu เข้าซื้อบริษัท ยู ดี Truck ซึ่งเป็นบริษัทในเครือของ เอ บี Volvo ด้วยมูลค่ากว่า สองพันสามร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ กับยอดขายในปี สองพันยี่สิบ ถึง แปดร้อยเก้าสิบหก คัน ยู ดี Truck Quester มีให้เลือกถึง หก รุ่นย่อย มีให้เลือกตั้งแต่ หก ล้อเพลาเดียว สิบ ล้อเพลาเดียว สิบ ล้อสองเพลา และ สิบสอง ล้อสองเพลา มีให้เลือกทั้งหมดถึง ยี่สิบห้า รุ่น และสามารถตัดต่อตัวถัง เลือกได้หลายรูปแบบการใช้งาน เช่น งานขนส่งระยะสั้น กลาง ระยะไกล ภาคการเกษตร รถผสมปูน งานเหมือง งานก่อสร้าง ยู ดี Truck Quester ภายนอกดีไซน์แข็งแกร่งดุดัน ให้กลิ่นอายความเป็นวอลโว่ ด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่ ไฟหน้า multi-reflector เครื่องยนต์เทอร์โบดีเซลอินเตอร์คูลเลอร์แบบ หก สูบ มีให้เลือกถึง สอง ขนาด แปดจุดศูนย์ ลิตร สองร้อยห้าสิบ แรงม้า สองร้อยแปดสิบ แรงม้า และ สามร้อยสามสิบ แรงม้า พร้อมเกียร์ธรรมดา แปด สปีด และเครื่องยนต์ดีเซลขนาดใหญ่ สิบเอ็ด ลิตร ให้กำลังสูงสุด สามร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า ของดีชูโรง คือเกียร์กึ่งอัตโนมัติ Escort ซึ่งมีแผ่นคลัตช์เหมือนเกียร์ธรรมดา แต่ใช้ระบบเปลี่ยนเกียร์แบบ pneumatic ควบคุมด้วยอิเล็กทรอนิกส์ คลัตช์อัตโนมัติ สบายมากๆ เปลี่ยนเกียร์บนทางลาดชันได้เร็ว และแม่นยำ ไม่ต้องถอนตอแน่นอน ถ้ารอบต่ำ คลิกสองครั้งที่เกียร์ รอบก็ขึ้นมาเลย มี Engine Brake หรือ Brake Retarder ชะลอความเร็วได้หลายระดับ ลดการใช้งานของผ้าเบรก ราคาตั้งแต่ สอง ล้านต้นๆ ไปจนถึง สาม ล้านปลายๆ
Run away to let you know who's finna blow. Always winning, check the scope. I'm only losing control. Oh. I like losing control. I get high when I'm feeling my flow. My mind is focused and I'm ready to go, ready to go. Nah, nah.
ฮีโน่ คู่รักคู่แข่งที่ไล่บี้เพื่อความเป็นหนึ่งกับอีซูซุมาช้านาน กับยอดขาย หนึ่งหมื่นสามร้อยเก้า คัน ในปี สองพันยี่สิบ ขอแนะนำ ฮีโน่ เจ็ดร้อย Sprinter เอส อาร์ หัวลาก สิบ ล้อยกเพลาอัตโนมัติ พลัง สี่ร้อยสิบ แรงม้า ใหญ่ โอ อาร์ กว้างสบาย ช่วงล่างถุงลม ช่วยให้ผู้ขับนุ่มสบายมากขึ้น ลดความเมื่อยล้า ทัศนวิสัยดีเยี่ยมเกียร์กึ่งอัตโนมัติ สิบหก เกียร์เดินหน้า และ สอง เกียร์ถอยหลัง โดยไม่ต้องเหยียบแป้นคลัตช์ แผงหน้าปัดเรียบง่าย ชัดเจน เครื่องยนต์ อี หนึ่งสาม ซี วี ที ขนาด สิบสอง ลิตร ให้กำลัง สี่ร้อยแปดสิบ แรงม้า มาตรฐานไอเสียยูโร ทรี ระบบยกเพลาอัตโนมัติแบบถุงลม ในกรณีที่มีน้ำหนักบรรทุกมาก เพลาจะปรับลงอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ หรือ Cruise Control ระบบเบรกลมล้วน ระบบเบรกเสริม Retarder พร้อมระบบเบรก เอ บี เอส และ Central Lock ถังน้ำมัน สามร้อยเก้าสิบ ลิตร และถังเสริม สี่ร้อยห้าสิบ ลิตร รวมเป็น แปดร้อยสี่สิบ ลิตร ราคา สามล้านหกแสน บาท ขอแนะนำระบบเครื่องปรับอากาศ Power Saver Air Conditioner เปิดแอร์ด้วยไฟฟ้า โดยไม่ต้องติดเครื่องยนต์ ใช้งานได้ยาวนานถึง แปด ชั่วโมง รับประกัน ห้า ปี ช่วยประหยัดน้ำมัน ลดมลภาวะ เพื่อความปลอดภัยในการเดินทางไกลในช่วงกลางคืน ให้ผู้ขับสามารถจอดนอนเปิดแอร์ได้ ด้วยแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน เย็นสบายได้นานถึง แปด ชั่วโมง วิกเตอร์ ห้าร้อย เอฟ เอ็ม สอง พี กำลัง สามร้อยแปดสิบ แรงม้า ราคา สองจุดเจ็ด ล้านบาท ฮีโน่ ห้าร้อย Domination รถบรรทุก หกล้อยอดนิยม แข็งแกร่งทนทาน คุ้มค่าการใช้งาน รับประกันถึง ห้า ปี อีซูซุ
It's hard for me to let go.
นั่งบัลลังก์แชมป์มายาวนาน กับยอดขาย หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด คัน เจ้าแห่งรถบรรทุกภายใต้สโลแกนสุดฮอต Isuzu King of Truck ที่แต่ละปีนั้นกวาดยอดขายถล่มทลาย ขอแนะนำหัวลาก จี เอ็กซ์ แซด ภายในกว้างขวาง ดีไซน์โบราณโบราณตามเดิม แต่ใช้งานง่าย ครบครันในการใช้งานจริง
Wounds that were opened by you are now closing.
ช่องเก็บของหลายจุด
Finally know how to live without hurting.
เตียงพักผ่อนด้านหลัง มีวิทยุและ ยู เอส บี
Cause I do feel less broken.
เบาะนั่งถุงลมทุกรุ่น
I needed a sign,
เซ็นทรัลล็อก
sign that I'm healing.
เครื่องยนต์ หก เอ็น เอ็กซ์ วัน ที ซี เอส วี จี เอส Turbo สามร้อยสี่สิบห้า แรงม้ารุ่นใหม่ แบบ Super Common Rail กระเดื่องกดวาล์วแบบลูกกลิ้ง หัวฉีดควบคุมด้วยไฟฟ้า ประหยัดน้ำมันสุดๆ ตามสไตล์ Isuzu เกียร์อีตันเดินหน้า เก้า สปีด เทคโนโลยีจากประเทศอังกฤษแม่นยำฉับไว เฟืองท้ายขนาดใหญ่ สำหรับการใช้งานที่ทรหด ด้านหน้ารถสั้น ช่วยกระจายน้ำหนัก ช่วงล่างหลังใหม่แบบ V-Type Torque Rod เพิ่มการยึดเกาะที่ดีขึ้น เชสซีขนาดใหญ่ รองรับการใช้งานหนัก เพลาหามแหนบใหญ่ขึ้น พร้อมถังดักจับความชื้นในลมเบรก ระบบความปลอดภัย ไอ อี เอส ซี ช่วยควบคุมการทรงตัวให้แม่นยำ ด้วยเซ็นเซอร์จับการหมุนของล้อ
In this imperfect world. But I'm
ระบบเบรกลมล้วน Full Air Brake พร้อมป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส ระบบเบรกช่วย Engine Retarder เปิดวาล์วไอเสียขณะจังหวะอัด ให้เกิดความหน่วงของเครื่องยนต์ ช่วยชะลอความเร็ว
And all of the wounds that were open.
โครงสร้างหัวเก๋งแบบ Cross Section พร้อมคานเหล็กคู่ ปกป้องผู้ขับจากการชนด้านข้าง มั่นใจเรื่องความทนทาน ด้วยการทดสอบมากมาย และจากผู้ใช้จริงในทุกภูมิภาคของไทย
Broken.
I needed a sign, and this is the
หัวลาก สิบ ล้อ จี เอ็กซ์ แซด สามร้อยหกสิบ แรงม้า และเครื่องยนต์ใหม่ สามร้อยสี่สิบห้า แรงม้า สิบสอง ล้อ สอง เพลา เอฟ วาย เอช สามร้อยหกสิบ แรงม้า สิบ ล้อ สอง เพลา เอฟ เอ็กซ์ แซด สามร้อยหกสิบ แรงม้า และเครื่องยนต์ใหม่ สามร้อยสี่สิบห้า แรงม้า สิบ ล้อ สอง เพลา เอฟ วี แซด สามร้อย แรงม้า และ สองร้อยสี่สิบ แรงม้า สิบ ล้อ หนึ่ง เพลา เอฟ วี เอ็ม สามร้อย แรงม้า และ สองร้อยสี่สิบ แรงม้า หก ล้อ เอฟ ที อาร์ สองร้อยสี่สิบ แรงม้า ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งล้านแปดแสนสามหมื่นหกพัน บาท ไปจนถึง สามล้านสามแสน บาท รุ่นเครื่องยนต์ใหม่ สามร้อยสี่สิบห้า แรงม้า เริ่มต้นที่ สามล้านสี่พัน บาท ไปจนถึง สามล้านหนึ่งแสนสองพัน บาท ในช่วงนานาสาระ ลูกปืนล้อแตก คุณจะรู้ได้อย่างไร อันตรายแน่ ถ้าไม่รีบเปลี่ยน จะเป็นอย่างไรนั้น ไปชมกันเลยครับ เคยไหม กับรถที่คุณใช้งานอยู่ทุกวัน และมีเสียงดังสะท้านเข้ามาในตัวรถ ยิ่งความเร็วสูงก็ยิ่งดัง หลายคนคิดว่ามาจากยางเสื่อมสภาพ แต่พอเปลี่ยนยางแล้วก็ไม่หาย ถ้าอย่างนั้นควรโฟกัสไปที่ลูกปืนล้อครับ ลูกปืนล้อ หรือ bearing wheel ชิ้นส่วนสำคัญที่ช่วยในการหมุนของล้อ คิดค้นและจดสิทธิบัตรโดย ฟิลิป วอน นักประดิษฐ์ชาวเวลส์ ในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ ลูกบอลเหล็กช่วยให้ล้อหมุนได้อย่างอิสระ ลดแรงเสียดทาน แล้วถ้าเม็ดลูกปืนในตลับข้างในแตก เสียรูปทรง เวลาล้อหมุนอาจทำให้เกิดเสียงดัง เมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆ อาจทำให้ล้อติด หรืออาจล้อล็อกจนหมุนไม่ได้ เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ และยังส่งผลกระทบต่อชิ้นส่วนช่วงล่างอื่นๆด้วย แล้วจะรู้ได้อย่างไรว่าลูกปืนล้อของคุณนั้นมันแตกหรือไม่ ถ้ามีเสียงดังแปลกๆขณะวิ่ง เพียงยกรถด้วยแม่แรงให้ล้อลอยขึ้น ลองออกแรงขยับดู ถ้าล้อขยับทั้งที่ขันน็อตล้อแน่นแล้ว นั่นหมายถึงลูกปืนอาจมีปัญหา หรือใช้มือหมุนล้อ หากติดขัดหรือสะดุด หรือมีเสียงแบบนี้ นั่นแหละ ลูกปืนล้อคุณอาจแตก หรือมีปัญหาเกิดขึ้น ให้รีบเข้าศูนย์บริการ หรือเปลี่ยนตลับลูกปืนโดยทันที ระยะเวลาในการใช้งานของลูกปืนล้อนั้น หรือระยะทางประมาณ หนึ่งแสน ถึง สองแสน กิโลเมตร หรือสั้นกว่านั้นก็ได้ หากคุณวิ่งอยู่ในทางหลุมบ่อมากๆ ก่อนที่ลูกปืนล้อจะแตก หากได้ยินเสียงผิดปกติขณะเดินทาง ควรเช็คให้ดี เพราะเสียงจากช่วงล่างนั้นมีมากมายหลายสาเหตุ หนึ่งในนั้นอาจเป็นลูกปืนล้อแตกก็เป็นได้ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องราวในวันนี้ หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อย ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ให้ถึง หกพัน ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
เบิ้ลรถเป็นแล้วเหรอ เบิ้ลรถเป็นแล้วเหรอ